รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ Davinci เกมถอดรหัส เราจะมาลุ้นกันต่อกับรหัสภาพสุดท้ายของคู่นี้กันครับ ใครจะอยู่ใครจะไป หรือจะกลับบ้านทั้งคู่ไปชมกันต่อเลยดีกว่าครับ
Davinci ขอ2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
มองสัตว์ผสมม้ากับลา มองสัตว์ผสมม้ากับลา มองสัตว์ผสมม้ากับลา
คุณแทนครับ
เสียใจ
ถูกต้องครับผม เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วแต่ว่าปิดจ็อบสำเร็จนะครับกับ2พยางค์ที่ถอดรหัสออกมาว่าเสียใจ นะครับเห็นก็คือ C ม้ากับลาที่ผสมกันออกมาก็คือเป็นตัวล่อ C ล่อ sorry แปลเป็นไทยเสียใจไปต่อครับคุณแทนครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณการ์ตูนครับ ถึงเราจะกลับบ้านโดยที่ไม่มีอะไรสะสมมาแต่ที่แน่ๆคุณมีเจฮาเซรั่มและจริยาไปเป็นเพื่อนแถมคุณมีผมที่สวยมากเดินกลับแบบสวยๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณการ์ตูนครับ เก็บไปอีก 4,000 นะครับรวมของเดิมนะฮะเป็น 12,000 บวกกับอีก 2,000 ตอนนี้ คุณมีอยู่ 18,000 ครับ
มาแบบเงียบๆนิ่งๆ
มาแบบเงียบๆแล้วก็มา จบอยู่ที่ข้อสุดท้ายอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผม
ต้องลองดูค่ะว่าเขาจะเข้าเป็นแชมป์4 สมัยแบบคุณมัมได้ไหมนะคะ
ต้องลองดู
ตอนนี้เป็นสมัยที่2แล้ว สงสัยจะต้องหาผู้ท้าชิงแบบ ตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย คุณแทนจะได้ active หน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวไปกดปุ่ม pause คุณแทนอีกนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆคนอยากจะลงไปสู้กับคุณแทนมากๆ ดูจากสายตา <laughs> เสียงหัวเราะฝั่งนี้ดังมาก พี่อยากลงไหมคะ พี่แอน มีแนวโน้มสูงนะคะว่าอาจจะอยู่แถวแถวกลางนี้นะคะแต่ไม่เป็นไร ต้องให้ Davinci เป็นคนสุ่มเลือกนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วแรนดอม
น้องปิงครับน้องปิง
โอ้โห คุณปิงคะทำอะไรอยู่คะ
เป็นวิศวกรครับ
โอ้โหเขาคือขวัญใจของพวกเราเพราะว่าเขาจะกดปุ๊บพร้อมรอยยิ้มที่แบบเบิกบานเวลาเขาตอบได้
โอ้ยิ้มสิครับเสร็จแน่ มันยิ้มอยู่แล้วล่ะ
<laughs> เขาเก็บเงินไปได้เยอะเลยนะคะเท่าไหร่แล้วคะคุณปิง
ที่คำนวณนะ120,000แล้วมั้งครับตอนนี้
ยัง
พอแล้วเอาเหรอครับ
ไม่อยากคุยกับคุณแล้วจริง
4,000ครับ4,000
4,000 ครับ
4,000 คุณปิงพร้อมไปสู้กับพี่แทนไหม
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเชิญคุณปิงเลย
สวัสดีครับน้องปิงครับผม
ครับ
ซิลมาแล้ว 4,000 นะครับผมต้องมาเจอกับพี่แทนตอนนี้คุณแทนครับคุณเป็นแชมป์สมัยที่2กำลังขึ้นป้องกันสมัยที่3แล้วสะสมมาทั้งหมดนะครับจากการเป็นแชมป์นะครับ
ครับ
12,000 บวกกับที่ steal มาอีก 2,000 รวมเป็น 14,000 เรามีมา 4,000 คิดว่าเราจะต่อยอดไปเป็นสักเท่าไหร่ดีครับ
ก็ ยังไม่ได้คิดไว้ครับแต่ก็เรื่อยๆไปก่อน
เรื่อยๆไปก่อนคิดว่าจะล้มแชมป์ได้ไหม
นี่
ก็ผมพกช้อนมาด้วยนะคิดว่าไม่น่าจะแพ้นะ
พกช้อนมาด้วย
ทำพกช้อน
อ๋อช้อนเป็นภาชนะครับ
ภาชนะ
พาไปสู่หนทางแห่งการ
ชนะไม่พอพานด้วยนะ
มีนกด้วยเหรอตอนนี้
พานด้วยชนะด้วยเอามาไปกันเลยดีกว่าเริ่มครับคนละหมื่นและลงมาคนละ 2,000 ตรงกลาง
เนี่ยคุณน่าให้พวกเราเชียร์มากเลย
4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์ รหัสภาพมาครับ ไม่แบ่งให้หรอกนะ ครับภาพแรกไม่แบ่งให้หรอกนะ ไม่แบ่งให้หรอกนะ ลิงเขาทำไมฮะ ลิงเขางก ลอกับงก เอากอออกไปก่อนเหลือแค่ลอกับงอก็เป็นลง ไปแล้วกอไก่ที่เราเตรียมไว้ไปติดกับพี่ระเป็น กระและคนสุดท้ายคือ ทอย ลงกระทอย
ลอยกระทง
ลอยกระทง
ลอยกระทง Davinci ขอคืน 4,000
โอ้ย
เอาสิวิศวะ เขาสอนการต่อคำแบบนี้ไหม
<laughs> ไม่น่ามีนะ
อีกหน่อยนะครับผมเราอาจจะต้องนะฮะเริ่มเรียนนะครับเป็นการต่อคำศึกษา นะครับผมหรือ Davinci ศึกษานั่นเองไปกันต่อครับคนละ 2,000 ตรงกลาง2พยางค์ครับ รหัสเสียงมาครับ
ผู้หญิงเรียกมนชนกแบบไพเราะ ผู้หญิงเรียกมนชนกแบบไพเราะ ผู้หญิงเรียกมนชนกแบบไพเราะ
คุณทิพย์กดไปก่อนนะครับ
ผู้หญิงเรียกมนชนกแบบไพเราะ ผู้หญิงเรียกมนชนกแบบไพเราะ ผู้หญิงเรียกมนชนก
และแล้วเธอก็ได้จนได้ตอบว่า
โมฆะค่ะ
โมฆะถูกต้องครับเพราะผู้หญิงเรียก
มนชนก
มนชนกแบบไพเราะโมมนชนกก็คือโมแบบไพเราะแบบเรียกแบบสุภาพก็โมคะ
ค่ะ โมคะ
โมคะ แต่ไม่โมคะแน่นอนเพราะว่าคุณได้ไป 2,000 นะครับคุณทิพย์ครับ ไปอีกแล้วนะครับเหลืออีกคนละ 6,000 นะครับลงมาอัตโนมัติครับคนละ 2,000 ความรู้สึกเป็นไงฮะปิงลงจากตรงนู้นไกลไกลสุดเลยแล้วมาอยู่ตรงนี้
ก็อยู่ข้างบนก็ตื่นเต้นนิดนึงครับ
ครับ
มาอยู่นี้ก็ตื่นเต้นเยอะขึ้น
ตื่นเต้นเรื่อยๆโอเคไปกันต่อครับ
ตื่นเต้นเรื่อยๆ
4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ลาธนพร
Davinci ขอ2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ลาธนพร ลาธนพร ลาธนพร
ปิงครับ
บานปลายครับ
บานปลายถูกต้องครับผม ลาธนพร นะครับลาก็คือการ บาย ธนพรก็คือปานธนพร
ปาน
บายปานบานปลาย 8,000 ต่อ 4,000 ครับ คุณแทนครับโอกาสเป็นของคุณละ เราต้องดึงกลับมาให้ได้เขา 8,000 เรา 4,000 สู้เท่าไหร่ครับ
3,000 ครับ
โอ้โห
3,000 มา
โอ้ โหพวกเราตื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
3,000 รวมเป็น 6,000 ตรงกลางตื่นแน่นอนน้องจ๋าเพราะเงินมันเยอะ
ค่ะ ใช่
6,000 นี้นะครับถ้าเกิดคุณแทนทำสำเร็จได้ไปขึ้นนำ 7,000 ต่อ 5,000 แต่ถ้าเกิดเสียให้ปิงไปปิงกำไรทันทีเป็น 11,000 ดูว่าจะสำเร็จไหมนะครับ Davinci ขอ4พยางค์ รหัสภาพมาครับ จบบริบูรณ์นะครับอยู่ในภาพที่2จบบริบูรณ์5 วินาทีครับ น่าเสียดาย ภาพแรกคือภาพของ
ดิน
ดิน ภาพที่2จบบริบูรณ์หนังจบภาษาอังกฤษเรียกว่า
N
เอ็น
N คือจบ
D N
ดิน N ตัวโน้ต
โด
และ
โดเรมีฟาโดฟา
ฟา ดินเอนโดฟา
ไฮโดรฟิน
ดาเอ็น
ดาเอนโดฟิน Davinci ขอคืน 6,000 ครับ
โอ้โห
นึกว่าจะได้นะเมื่อกี้ จริงๆไม่ยากแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันช็อตกันตรงไหน แต่ที่ช็อตสุดๆตอนนี้ น่าจะเป็นแชมป์ของเราคุณแทน หมดหน้าตาคุณแทนครับ 1,000 ครับมาลงไปเลยรวมกับของคุณปิงอีก 1,000 เป็น 2,000 ตรงกลาง คุณแทนต้องเอากลับไปให้ได้ครับเพื่อจะได้กลับมาเป็น 2,000 แต่ก็ยังไม่พ้น สถานะวิกฤตเพราะว่าเดี๋ยว คุณปิงเขาก็ต้อง 2,000 นั่นหมายความว่าคุณต้องตอบให้ได้ ไม่งั้นเสียแชมป์แล้วก็กลับบ้านนะครับ เอาไป2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ เบอร์16กดแล้วนะครับ คุณแทนครับตอบว่า
ปีนเกลียว
อยู่ต่อครับ ภาพแรกคือภาพของเปีย ใส่วอแหวนเข้าไปก็เป็นเปียวภาพสุดท้ายพื้นภาพ สีเขียวหรือ green เปียว green ปีนเกี่ยวอยู่ต่อครับแชมป์ครับ แต่ก็ยังนะอย่างที่ว่าไว้ ก็ต้องดูคุณปิงไงเขามีอยู่ 2,000 คุณปิงมี 4,000 แบ่งเล่น1,000ไหม
หมดเลย
สถานการณ์นี้ไม่น่านะ
สถานการณ์นี้ไม่น่านะเท่าไหร่ครับคุณปิง
2,000 เลยครับ
2,000 หมดหน้าตักแชม้ป์อีกหนึ่งครั้งครับ
โอ
แต่มันเป็นโอกาสที่จะขึ้นนำต้องดึงมาให้ได้เหมือนกัน ตอบไม่ได้ไม่ใช้สิทธิ์ กลับบ้านแต่ถ้าใช้สิทธิ์แล้วตอบถูกขึ้นนำทันที2พยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ คุณปิ๊งกดแล้วนะครับ2พยางค์ น่าเสียดายมากครับแต่เราต้องโยนโอกาสไปให้ของคุณปิ๊งก่อนครับตอบครับ
สเปนครับ
เป็น รับไปอีก 2,000 ครับ ภาพแรกนะครับผมนั่นก็คือการนวดแบบสปานะครับและภาพที่2ก็ชี้ไปที่ลูกศรคนที่อยู่ข้างในกล่องหรือว่า in the box นะครับก็คือ in สปาบวก in เข้าไปสะกดใหม่ออกเสียงว่า
เป็น
เป็นรับไป 2,000 ครับคุณปิงครับและคุณทำให้คุณปิงเป็นแชมป์คนใหม่ล่าสุดครับ ถือว่าไม่น้อยนะครับคุณแทนครับเพราะว่าเป็นแชมป์2สมัยแต่คุณสามารถสะสมเงินไปได้ถึง 14,000 บาทพร้อมกับ J Hair Serum และเจริยาครับขอบคุณครับ แชมป์คนใหม่ของเรานะครับผมน้องปิงนะฮะสะสมมา 4,000 นะครับ
ค่ะ
และเมื่อกี้ได้ไปอีกเท่าไหร่นะ
2,000
2,000 เป็น 6,000 ก็โอเคอยู่
ค่ะ
แต่ว่า ฟอร์มไม่เหมือนกับตอนที่นั่งอยู่ข้างบน
ไม่เหมือนเขามุกเยอะค่ะ
คนละบรรยากาศ
มีความแบบแพรวๆวันนี้พกช้อนมาด้วย นะคะ มีความ
ฮะ
สงสัยหัวไปคิดมุกหมดแล้วเนี่ย
แพรวๆ เดี๋ยวจ๋าจะส่งคนไปสู้กับคุณ
อ่าฮะ
เอาคนที่แพรวๆมากกว่าคุณ
โอ้โห ครับ
นะโอเคไหมคุณปิง
ครับครับจัดมาเลยครับ
นี่คุณปิงก็เสียวอยู่บอกว่าอย่าให้เป็นผมเลยไม่งั้นจะกลายเป็นปิงปิงสู้กัน เอาล่ะคุณปิงคุณพร้อมนะคะที่จะเจอกับคู่ต่อสู้ที่เราจะส่งไป
ครับ ครับพร้อมแล้วครับ
พวกเราทุกคนละคะพร้อมจะสู้กับคุณปิงหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือหน่อย โอ้ เสียงสาวๆนี่คึกคักมากเลยค่ะพี่ชาคริตคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราจะ แรนดอม โอ้โห
เบอร์ 5ครับพี่เล็กครับ
เกือบไปถึงคุณปิง สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะเล็กค่ะ
ตอนนี้ทำงานอยู่หรือเปล่าคะ
ทำงานอยู่ค่ะเป็นคุณครูค่ะ
เป็นคุณครู
โอ้ยคุณครูอยู่ที่ไหนคะ
โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตค่ะ
นี่สอนชั้นอะไรคะ
พี่สอนม.2 ม.3 แล้วก็ม.6 ค่ะ
อ๋อพี่เล็กสอนวิชาอะไรเอ่ย
วิชาที่สอนเนี่ยเป็นวิชางานประดิษฐ์นะคะแต่จริงๆเป็นครูปกครองนะคะ
โอ้โห
อ๋อ วันนี้เด็กๆเป็นไงบ้างครับผมคุณครูครับ
เด็กๆที่โรงเรียนมีความสุขค่ะเพราะครูปกครองน่ารักค่ะ
นี
แล้วเด็กๆที่นี่ล่ะครับผม
่
เด็กๆที่นี่ก็ดูน่ารักนะคะแต่เครียดไปนิดนึงนะคะ
<laughs> สตีลมาเท่าไหร่นะครับพี่เล็กครับ
6,000 ค่ะ
นี
สุดยอ่ด
นะคะจะให้พี่เล็กไปปราบเด็กคนนั้นหน่อยค่ะ
ดูท่าทางจะเอาเรื่องอยู่นะคะ
นั่นนะสิคะ
เหมือนจะไม่ค่อยยอมคุณครูค่ะ
ค่ะ พี่เล็กพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับ ได้มา ข้างหน้าโพเดียมแล้ว
ค่ะ
พร้อมหรือยังครับที่จะปราบแชมป์ครับ
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
ลงมานะพร้อมเงินสตีล
6,000 บาทค่ะ
6,000 มีเท่ากับแชมป์เลยครับแชมป์ก็ 6,000 เพราะว่า น่าจะกดหลายครั้งกว่านะครับแล้วก็หลายครั้งที่ไปติดอยู่ก็3ครั้งด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
พร้อมไหมครับนักเรียน
ปิงดูกลัวๆค่ะ
พร้อมครับพร้อม
<laughs>
เขายืนกันตรงๆปิงยืนเอียงๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับกลัวๆ
ตอนเด็กอยู่โรงเรียนนี่แสบไหมฮะปิงครับ
ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยเป็นเด็กหลังห้องอะไรเงี้ย
นี
เด็กหลังห้องนะ
่
ใส่ไปครับคนละ 10,000 ฮะแล้วสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง และรหัสแรกครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณแอนกดแล้วนะครับ คุณเล็กครับ
แม่น้ำโขงปะคะ
แม่น้ำโขง ถูกต้องครับผม ภาพแรกนะฮะวงอยู่ที่ แม่ นะครับภาพที่สองมีการให้น้ำ พี่เขาทรายหรือพี่ระ ก็เป็นน้ำระ ภาพที่สามนะครับ
ว่าง
หีบ
ว่าง
ว่าง แต่ว่างบวกหีบมันก็วาง นะครับไทยลาวแม่น้ำระหว่างไทยลาวแน่นอนแม่น้ำโขงครับขึ้นนำก่อนครับคุณครูครับ
โอ้โห
ลูกศิษย์เราว่าไงฮะ
ก็ 2,000 ครับ
2,000 ครับโอเคครับ 2,000 กับ 2,000 เป็น 4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ3พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
คุณครูเปิดเกมมาฟอร์มดีทีเดียวครับแต่ก็ต้องมาชมกันต่อวันพรุ่งนี้ว่าแชมป์จะเอาคืนได้หรือไม่พบกัน 5 โมงเย็นกับ Davinci เกมถอดรหัสวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ